ค่ะ เพื่อนๆนะคะ มื้อนี้สโนว์พี่น้อง วันนี้ไปข้างนอกนะคะ ไปร้านเอเชียเด้อพี่น้องเด้อตามมาเด้อ สโนว์นะคะ น้ำแข็งเต็มพี่น้อง วันนี้น้ำแข็งเต็มนะคะ พี่น้องเบิ่งคุณป๋าไปแล้วพี่น้อง รถคุณมาเกตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สโนว์นะคะ ประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้อง มาดามก็คอยยาง เดี๋ยวมันเหมือนลมปากแตก <laughs> นักขี้เดียมพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ เบิ่งพี่น้อง มันเป็นยังไง บ้านเมืองเขานะคะ ทักทายวันอังคารนะคะ สีชมพูนะคะ วันนี้ สีชมพูหวานแหววนะคะเพื่อนๆ มาดามไปร้านไทย ไปซื้ออาหารก่อนพี่น้อง แล้วก็ไปดูของขวัญก่อนนะคะ วันนี้จะได้รับข่าวดีหรือเปล่า วันนี้วันโชคดีมีชัยนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ โอ้พี่น้องเบิ่ง เนาะคุณป้ายบยบยบ สโนว์โอ้ยแข็งปัง พี่น้องลงรถพี่น้อง ลงรถนะคะ คอย เอาบินอีกเลยฮะ
Som har en som ikke bruker.
Det er bra.
Ja,
Og en der.
En der òg, ja.
En til Teddy i dag.
ป้าป้ายบนะคะ วันนี้ ยบนะคะ เอาฮันนี่แกหาอยู่เยอะเหรอฮัน
Slutt å mase.
อยู่กันนี่แกเยอะเหรอเดี๋ยวละ <laughs> อ่ะอย่าเย็นปะใด
Nei. Hva skal jeg gjøre for noe, da?
อะ
Ja, hva skal du gjøre?
ยบธรรมใด Ja, jeg kan. น้องเบิ่งพี่น้องไปทำงานพี่น้องน้ำแข็งลงรถนะคะ เอารถออกบ่ได้พี่น้อง เอารถออกบ่ได้นะคะ มันต้องทำงานพี่น้อง มา คุณป๋าเฮ็ดพี่น้อง เราบ่ให้ข้อยเฮ็ด มาดามสิซอย เราบ่ให้ซอยนะคะ เออ
Slutt, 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 slutt.
โอเค โอเค ขาวไหมคะ สวยไหมคะ ประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้อง มื้อนี้ติดลบบ่พี่น้อง กี่องศายังไม่รู้นะคะ มื้อนี้มาดามจะไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์เสร็จแล้วมาดามก็จะไปมอสนะคะ ร้านเอเชียพี่น้อง โอ้ย ต้องใส่แมสด้วยนะคะ ขับรถ คิดฮอดประเทศไทยเด้ ประเทศไทยฮ้อน ประเทศไทย ประเทศไทยร้อนนะคะ แต่ประเทศนอร์เวย์หนาวพี่น้อง คริสต์มาสอากาศไม่มาเด้อพี่น้อง คริสต์มาสบ่มา มาหลังคริสต์มาสพี่น้อง มาใส่ปีใหม่เลย ถอย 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 ป๋าถอย ถอย ถอย พี่น้อง โอเคค่ะ โอเคนะคะ ป๋าขับรถพี่น้อง มาดามขับรถบ่เป็น 2 grader พี่น้อง 2 องศานะคะ 2 องศานะคะ หมวกก็แดง สีชมพูหวานแหววนะคะ วันนี้วันสวัสดีเด้อเพื่อนๆในช่อง YouTube นะคะ หมวกก็แดง แล้วก็เสื้อชมพูนะคะ วันอังคารนะคะ มาดามอยู่บ้านนะคะน้องๆ ไปหาซื้ออาหารมาตุนกินปีใหม่กันพี่น้อง ขาวนะคะ สโนว์ลงเยอะนะคะ พี่น้องดูนะคะบรรยากาศประเทศนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้เวลา 10:41 นะคะ วันนี้สตาร์ททำงานเป็นวันที่2นะคะ บางคนก็ทำงานวันนี้เป็นวันแรกนะคะ นักจะดำไทยวิดีโอก่อยก็ได้พี่น้องปากแดง พี่น้องหนาคือขาวงามพี่น้องหนาคือขาวแต่พี่น้องโอ้ บรรยากาศจะโน่ขาวหนาคนกับขาวพี่น้อง มันขาวมันจะสวยไปตามบรรยากาศนะคะ หนาสีขาวไปตามสโน่นะคะสโน่ขาวหนามาดามกับขาว เม็ดเดี๋ยวก็ใช้เม็ดพี่น้องต้องใส่เม็ดพี่น้อง เม็ดนะคะ ต้องใช้นะคะ ปาก เลอะเทอะงานเนี่ยพี่น้องเอ้ย ท่าแดงแดงแก้มแดงแดงปากแดงมันปิดปากแมท <laughs> ความสวยหายเบิดข่อย <laughs> ถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ครบวงจรพี่น้องมีสระว่ายน้ำมีเทนนิ่งนะคะ อาลี <laughs> ฮัลโหลก็จะไปแม่ได้ล่ะ
God jul! Ja, ja.
Bra. Kom bil. Godt nyttår.
โอเคยายเห็นจ้ะ <laughs> โอ้ฮันเทนจ้ะ โอเคนะคะ ถึงไปรษณีย์แล้วนะคะ จอดก่อนพี่น้อง ตรงนี้นะคะไปรษณีย์นะคะ Tusen takk kära han บาย โอเคนะคะเพื่อนๆรักนะคะไทยแลนด์ snow ประเทศนอร์เวย์นะคะ เยอะมาก ดูนะคะ
Må ikke du, jeg må du legge deg der.
Ja, jeg vet, jeg vet. Jeg vet, jeg bare viser fort. อยู่นี่นะคะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ